ฝากขาย ID นะครับ อันนี้เป็นระบบ Android เนาะโอเคมาเดี๋ยวคุณเริ่มก่อนนะฮะตามปกติเลย Overboost อยู่ที่ 31 นั่นเองนะครับทั้งหมดอยู่ที่ 5EX เนาะเดี๋ยวผมไปไล่ให้นะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยเอาเหรียญให้ดูก่อนนะครับอย่างแรกเลยคือเหรียญนะครับ อันนี้ผมจะพยายามเลื่อนช้าๆนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมเคยทำคลิปไปแล้วเลื่อนไวดูไม่ทันนั่นเองนะ ดังนั้นเลยขอต้องเลื่อนช้าๆนะครับ อันนี้ตอนกลางปี อีเวนต์กลางปีนะผ่านแล้วนะ บาโทนะครับ สายโล่ย่น skill 2เนาะชูลองมีมงดอมีนะครับ ขั้นต่ำ4เหรียญนะ จากที่เห็นนะ3-4เหรียญโอ้โหเลนล็อกเพียบเลย <laughs> เพียบเพียบเพียบเอ้ยอันนี้ดีอันนี้ดี อันนี้ต้นปี อันนี้ต้นปีเดือน1อันนี้เดือน1นะครับ ใส่พวกบิ๊กมัมเนาะแต่ตอนนี้ทำไม่ได้แล้ว เพราะว่าโดนย่น skill เอ้ยมันไม่ติดสถานะ อันนี้โอดิซี่นะฮะวันพีโอดิซี่ตอนสิ้นปี คิเนมอนนะครับอันนี้ตอนสิ้นปีที่แล้วนะครับ ไล่ต่ออันนี้ช่วงฟิล์มเลสละฟิล์มเลส แล้วก็ก็อตอุซอฟเนี่ยคือวันโกหกนะครับ เดือน4แล้วก็มี คิงมีป่าวะ มีดิคิงต้องมีดิ มีอุนติแล้วอ่ะ มีแชง ไดอาเมนเต้ ซันจิ หมาป่า คอบบ้า จะใช่คอบบ้าใช่ เฮ้ยมีเหรียญเก่าด้วยว่ะ โอเว่นอันนี้โอเว่นเหรียญเก่าอีเวนต์นะครับทันยุคลูซี่เนาะแล้วก็เซนโงคุนะ อันนี้ทันนะ ทันนะครับ อันนี้พอๆกับ ID แรกที่ผมเคยขายละ ID แรกที่ผมเคยขายก็ประมาณนี้แหละ ประมาณนี้ไงประมาณเดียวกันเลย แต่เก่ากว่านั้น โอ้เหรียญเก่าอ่ะ โอเค แล้วก็มีโอโรบิด้วยนะครับ เฮ้ย ID เหรียญเก่านี่ว่า โอเคจะเก่าถึงประมาณนี้ เก่าถึงประมาณนี้ อาจจะไม่ได้เก่าสุดเนาะอาจจะไม่ได้เก่าสุดแต่ถือว่าเก่าพอประมาณระดับหนึ่งเลย ระดับหนึ่งเลย โอเคนะ โอเคนะไปเคลียร์ เดี๋ยวอันดับต่อมาเอาในส่วนของ EX ให้ดูก่อนนะครับว่ามีตัวไหนบ้างนะฮะ อย่างแรกเลยคือนิกะนะครับ แล้วก็ฟี่ไม่มีการันตี ยามาโตะไม่มีการันตีนะครับ แล้วก็โอเด้ง แล้วก็แชงทั้งหมดมี 5 ตัว ตามนี้ ใช่ โอเค อันดับต่อมาเดี๋ยวจะเอาซับ ให้ดูนะครับ โอเค สีแดงอยู่ 160 แต่ว่าต้องจัดซับใหม่นะ ต้องจัดใหม่นะ 2สีไม่นับ อันนี้สีน้ำเงิน100ตกเฉลี่ย 160 ทุกสีแหละ ผมว่าไม่รอด เนี่ย อัพอันเนี้ยแค่ไอ้นี่ก็ได้แล้วเนี่ย อัพ boost 2ก็ได้ 160 แล้ว เห็นปะแค่2ตัวเนี้ยก็ 160 แล้ว เรียบร้อย เช่นเดียวกันครับ ใช่ใช่ทุกสีอยู่ที่160นะครับเนี่ยแค่อัพ boost อะไรเพิ่มอีกนิดหน่อยก็ได้ละ โอเคเนาะเอาง่ายๆคือซับ160 ทุกสีนะครับ overboost อยู่ที่ 31 แล้วก็มีเหรียญเก่าทั้งหมด 5EX เป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีเหรียญลูซี่ส่วนคิงเนี่ยเปิดไปละ เพชรเหลืออยู่ที่ 200 กว่าเนาะเอาละมูลค่า ID นะครับ ก็ตอนนี้ตั้งอยู่ที่ 2,800 บาทนะ ใช่ครับ โอเคโอเค โอเค เรียบร้อย เอาละเดี๋ยวผมจะสรุปให้สำหรับ ID นี้เหมาะกับใครเนาะสำหรับคนที่ต้องการมี EX พอเล่นได้ เรียกว่าพอเล่นได้ และข้อดีอีกอย่างของ ID เนี้ย เป็น ID ที่ผมแนะนำว่าควรที่จะหาเหตุผลเป็นอย่างนี้เว้ย ส่วนใหญ่ผมจะแนะนำนะ คือมันมีปัญหาดังนี้ ID ใหม่ๆ ที่มันจะมีคือยามาโตะแต่ไม่มีฟี่ ส่วน ID ไหนที่เราเจอฟี่พร้อมยามาโตะ ปัญหาคือเหรียญแม่งจะไม่เก่า แต่ ID เนี้ยถือว่ามีเหรียญเก่าระดับหนึ่งแต่ไม่เก่าสุด คือมันระดับกลางๆอ่ะงงป่ะเป็นแบบกลางๆอ่ะ แล้วมีไอ้2ตัวนี้มา เพชรแพงตัวหนึ่งด้วย โอเคไหมดังนั้นถ้าเราไปรวมเรื่องเหรียญและรวมเรื่อง EX พวกนี้ถามว่า ID ปั่นต่อได้ไหมคำตอบคือได้ เหตุผลเพราะว่ามีตัวไม่การันตี2ตัวนี้แล้วอ่ะอันนั้นคือขั้นแรกขั้นที่2คือเหรียญอย่างที่ให้เอาให้ดูเมื่อกี้ ผมเลยบอกว่าปั่นได้นะครับ ID นี้คือถ้าได้ไป ก็ไม่มีอะไรนะก็เอาไปปั่นแค่เวล100อะไรเงี้ยก็เล่นได้แล้วส่วน ID นี้มันจะประหยัดเวลาของคุณไปน่าจะประมาณ 3-4 เดือนได้ขั้นต่ำนะเพราะว่าซับ160หมดแล้วอ่ะ โอเคป่ะมัน160หมดแล้วอ่ะมันพร้อมเล่นอ่ะเรียกง่ายๆว่าพร้อมเล่นแล้วกันเนาะ เอาล่ะถ้าผมเป็นเจ้าของ ID นะครับผมจะเล่นสีไหนคำตอบง่ายมากครับสีเขียวไม่ต้องพูดเยอะฮะ นิกะมีตัวเดียวก็เล่นตัวนี้ไปเลยส่วนตัวอื่นๆก็ได้แต่ทำซับทำอะไรขึ้นไปเรื่อยๆนะยังทำอะไรมากไม่ได้เนาะก็เล่นคู่โอเด้ง โอเคเป็นประมาณนี้ละกันนะครับย้ำอีกทีเนาะเป็นระบบ Android มูลค่าอยู่ที่ 2,800 บาทนะครับผม